จะเอาหัวงัว <Netz> ห <stereotype and hell> ัวค้อยมาหอยแบบนี้เลยอันนี้ผู้สาวหรือเมียเขาอันนี้ผู้สาวหรือเมียเขาผู้สาวนี่เขาบอกภาษายังทางนี้ภาษากระตู่เนาะโอ้ภาษากระตู่กาจะเอรินว่ากวนกราบสุขสบายดีเด้อตอนนี้เราได้เดินทางมาหอดบ้านกันดอนแล้วเนาะอันนี้จะเป็นบ้านส้นเผาส้นเผากระตู่นะทางนี้ จะเ,เอื่อน่าส้นเผากระตูเพิ่นนับถือศาสนาพีป้องเยวสชีไายบรรยากาศอ้อมก,กวนเพิ่นเ,เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเพิ่นเนออันนี้จะเป็นบา้บานบ้านบ้านบ้านเอกของเมืองท่าแตงเนาะเพิ่นอ,อ้อมเพิ่นอ,อ้อมบ่ห้คนนอกเขาได้นี่เดี๋ยวสชีไายบรรยากาศคร่าวๆเลยโอ้ทุกคนได้รับส้ม อันนี้จะเป็นบ้านเก่าแก่เพิ่นได้ดิจะเป็นกวนเนะาะขจาเอิญกวนเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเพิ่น ของสนเผากาตูบ้านนี้มันจะเป็นเมืองเอกเนาะเมืองเอกของเมืองทะแตงเลยบ้านเอกอมันจะเอาหัวงัวหัวค่วยมาหอยแบบนี้เลยมันแกะสลักหลวดลาย เดี๋ยวจะทายบรรยากาศอ่อมๆหอบกวนเพื่อนเพื่อนแกะสลักหรวดล่ยนี่งามายบอกเลยว่างามายงามายกวนนี่ชิตั้งอยู่กลางหมบานเลยอันนี้จะเป็นหมบานเพื่อนเ้ออันนี้หมบานเพื่อนกับสีประมาณนี้นะ เพิ่นแกะสะลักนี่คือหูบคนหูบอีชังเลยเนี่คือูขคนโอเพราะว่าสีขึ้นไปสำรวจยู่เถิงกบใดนะทุกคนเนาะเพราะว่าขาเจ้าอ้อ,อมอันนี้อ้อ,อมด้วบยบ่ให้คนนอกเขายามพิธีสำคัญเพิ่นจะจังจะให้เขาเนอะยามพิธีสำคัญยามบุญยามศีลน,นี่เพิ่นจังสีได้ ให้คนนอกเขาโอ้ถ่ายยำบุญยำศิลน,นี่เพิน่นชิได้มัดงัวมัดขั้วยอยู่มองนี้นะเพราะว่าเพิ่นทื้อมาตั้งแต่บูฮ้านเพิ่นแท้ เป็นนักศึกษาเอกลาของเพื่อนโอ้เบาเล่เพื่อนได้พามาส้มน้ำตกเนาะของหมูบหม่บ้านเพื่อนไฮไลท์หมู่บ้านเพื่อนเนี่ยนี่โอ้ไฮไลท์ของบ้านเพื่อน วันนี้มีดีแต่กวนนะน้ำตกน้ำตกมันกา็ง,งามเลยนี่อากาศเย็นเบาๆเลยอากาศเย็นม้กสบายดีอากาศเย็นไรนี่แหละถ้ามางเบื้องไรจริงแล้ยังถ้ายูทูบเปอร์มือใหม่แล้วก็พามาชิลไาน์เล่นดูมาที่นี่มาท <ๆๆ S 2> ี่น้ำถ้ำการดำลึกที่นี่มาที่า้ำถ้ำบนเขาเย็นไรทีเนาะเย็นไรเย็นไรน้ำหมอกมันจะขึ้นเลยได้หนิ นี่จะเป็นโซนเผากระตูเนาะเดี๋ยวที่บานผ้าส้มหมูบ้านพ่นตอเนาะข้าสิไปกันยาวๆเลยคลิปนี้มาขนมไหมโอ้เอามาขนมเดินมาคนละคนละทุเด้อเอาเอานี่ขนมขอบใจเด้อยผู้นี่อ๋าขนมบใจวยเบาข้ามเพื่อนแจกขนมที่บ้านกันเดลย ภาษายังเก๋ทางนี้อภาษากระตูเนาะโอ้ภาษากระตูสูบกอกทบบ้าขนมคับป้าพื้นนึงมีแพงบอคล้ายไปจังน่ะพืนนึ่งพื้นหนึ่งขล้ายเป็นแบบไหน่ใช่พื้นพื้นหนึ่งบเ้นมกพวกแคร์ปลาแคร้สามที่ใดพื้นหนึ่งมีด้นบ สาีเดือนครับได้ื่นนึ่งก็ไม่คองงนั่สองเ<ห>พื่นอนมานขงานเป็นี้เขาไนุ่มเอาไหมขนมอันน,นี้ผู้สาวหรือเมียเขาอันอนี้สาวหรือเมียเขาผู้สาว เอาตัวเลข็กแจกขนมเล้วนี่อันนี้ผู้สาวหรือเมียเขาอันนี้อันนี้ผู้สาวหรือเมียเขามาดิมาดิเลยอ้าวมาดิเลยว่าวมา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 ซื้อซอยซื้อซอยเอาซอยเนี่ยทุ่งละพันกิบเอาเอาเบ้าให้แด้วนี่ นเห็นนั่ได้ขอบใจพี่ขอบใจเลยเป็นเขินเอาพุ่นันนี้พุ่นันท์นี่เสือเรื่องหันมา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 สื้อซอยถึงละพันเอาพุ่นันเด้อ้าวได้บพิ่มฐานแล้วัด้แล้วเนาะทอดอกคอทันโดยโดยโดยโอ้ยเงินติดตัวปุ่มมียิงเงินในบัญชีในหนี่งสแกนเอาบางยาเอามือนาเด้อแม่เด้อมือนาระยะเด้อมือนาเด้อดีดีไม่แห้ง บ้านเนาะอยู่ทาแตงทาแตงนี่แหละไม่เคยเห็นใคยมากกว่ากนบ้านเน้่เอ้าไปชิลสุกเกล่้เช้าบ้านกันดอซำหมูไปช้ลทุนีลูกเคาก่อนหิวแห้งไปกินเขาไปก่อนไปก่อนขอบใจขอบใจไปกันต่อไปกันต่อบบบนี้ตอนนี้ก็จะได้ออกจากบ้านกันดอแน้วเนาะ คลิปนี้กับิีดีจบข่าวๆประมาณนี้แต่ทุกคนอย่ได้กับฝากไปกำลังใจกดติดตามฝากรับส้มคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไร